ครับวันนี้ผม บี ซี Panel นะครับ เดี๋ยววันนี้พำผมพามาเจอทำความรู้จักกับแผ่นพื้นนะครับ บี ซี Panel ตัวนี้แผ่นพื้นเราจะใช้เป็นสเปคโฟม สอง ปอนด์นะครับ ความหนาอยู่ที่ สี่ นิ้ว แผ่นเหล็กอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ เราจะมีทั้งสองทั้งหมด สอง ความหนานะครับที่ สาม นิ้วกับ สี่ นิ้ว แต่วันนี้จะมา test ใช้ สี่ นิ้ว test ให้ดูว่ามันจะรับน้ำหนักได้ประมาณไหนเนาะถึงจะเปลี่ยนรูปร่างของมันเอง ความยาวตอนนี้ span ที่เราวางไว้เนี่ยครับจะตกอยู่ที่ สอง เมตร นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูเนาะ อ่ะ center to center นะครับ ลองดู ประมาณ สอง เมตร โอเค หักลบนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเราผมไม่ได้ให้วางที่ สอง เมตรนะครับ ถ้ามาตรฐานแล้วผมก็จะอยู่ประมาณเมตรหรือเมตรยี่สิบโดยประมาณนะครับ แผ่นพื้น และอันนี้จะเป็นน้ำหนักคอยที่เรามาโหลดนะครับ อันนี้ที่ไม่ได้ใช้คนเพราะว่าเราไม่สามารถเอาคนเยอะๆมาอยู่ในกระจุกเดียวอย่างเงี้ยได้ครับ ก็เลยอยากให้รู้ว่าเวลารับโหลดในหนึ่งจุดนี้ครับ พื้นที่หน้าตัดจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ เซนอะไรประมาณนี้ครับ จะดูว่ารับโหลด ห้าร้อย จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมาชมกัน แจ็คเริ่มเลยครับ เราขีดเลเซอร์ไว้ตรงกลางฉนวนโฟมนะครับ เพื่อให้ดูว่าตอนนี้เป็นแนวตรงเนาะที่ยังไม่ได้ถูกโหลดใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวลองดูว่าพอมีน้ำหนักกระทบลงไปแล้ว มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงประมาณไหนนะครับโอเคตั้งหน้าค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆนะ ลองดู ค่อยๆครับเบาๆนะแจ็คเบาอ๋ออันนี้ดูจากน้ำหนักตรงนี้ได้นะครับ ว่ามันลงไปอยู่เท่าไหร่แล้วปล่อยปล่อยเลยครับพี่แจ็คโอเคอ่ะน้ำหนักเป็นศูนย์นะครับ หมายความว่าตอนนี้โหลดทั้งหมดได้ลงมาอยู่ที่แผ่นละ ตัวนี้จะมีความต่างของระยะนะครับ อันนี้ที่อยู่ในระยะแปรนะครับ จะยุบนิดนึงเพราะว่าคานแปรตอนนี้เราค่อนข้างบางนิดนึงครับ มันก็เลยยุบตามจะขยับไปอยู่เท่าไหร่นะครับมาดูแล้ว คิดว่าหนึ่งเซนครึ่งครับ โดยประมาณ
ด้านขอบอะคะด้านขอบ
ด้านขอบ ด้านขอบจะอยู่ประมาณ ประมาณสัก
สามมิลได้ไหม
สามมิลโดยประมาณครับสามมิลด้านขอบทั้งซ้ายขวาอยู่ประมาณสามมิลครับ อันนี้ก็คือประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ คือถ้าเอาเวลาไปทำเป็นพื้นจริงๆก็แนะนำประมาณสักหนึ่งเมตร หรืออะไรเงี้ยครับ ในแผ่นพื้นเนาะสำหรับใช้งานในบ้านเหมือนเราวางจุดโหลดใดจุดโหลดหนึ่งอาจจะเป็นตู้เซฟ ตู้เย็นหรือของหนักๆที่เราวางทิ้งไว้ครับ แช่ไว้อย่างเงี้ยครับมันอาจจะมีการห้อยตัวได้ประมาณนี้เนาะแต่จริงๆแล้วมารับโหลดได้มากกว่านี้แหละครับ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากลักษณะมากมาย ยังไม่ได้เกิดการแคร็กออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ โดยประมาณเนาะทีนึงปุ๊บให้เห็น อ่ะโอเค สังเกตไหมครับ พอเวลามันมันห้อยตัวเสร็จปุ๊บ มันก็จะคืนกลับมาค่าเดิม ที่เมื่อกี้เราติ๊กไว้นะครับ ทั้งซ้ายขวา นะครับ อันนี้ก็คือแผ่นพื้นของทาง บี ซี Panel นะครับ อันนี้คือสเปค สองปอนด์สี่นิ้ว ความยาวของแผ่น สองเมตรห้าสิบห้า สแปนเหล็ก สองเมตรนะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูครับว่ามันพอรับกับน้ำหนักพื้นเวลาเราเดินในบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะครับ ลองเอาไปเลือกใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ